ณแผ่นดินชมพูทวีปอันรุ่งเรือง เมืองกบิลพัสสุดอาบไปด้วยแสงทองแห่งความมั่งคั่ง เจ้าชายสิทธัตถะผู้สมบูรณ์พร้อม ประทับอยู่ท่ามกลางปราสาทวิจิตรบรรจง แต่ทว่าท่ามกลางเสียงดนตรีขับกล่อม กลับมีคำถามหนึ่งดังขึ้นในพระทัย ความสุขที่แท้จริงคือสิ่งใด เมื่อราชรถเคลื่อนผ่านประตูวัง เทวทูตทั้งสี่ปรากฏกาย ร่างที่แก่ชราจนสั่นแทว และความตายคือความจริงที่สั่นสะเทือนพระทัย กลางดึกที่มืดมิด เจ้าชายตัดสินใจละทิ้งบัลลังก์และสายใหญ่ เพื่อมุ่งสู่เส้นทางแห่งการพ้นทุกข์ ท่านบำเพ็ญทุกขกิริยาในป่าลึก ร่างกายสู้ผอมจนเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก ทว่าปัญญาหาได้เกิดจากความสุดโต่งไม่ ท่ามกลางความวิเวกเหล่าอสูรกายปรากฏกายในรูปแบบพายุหมุนสีดำ บดบังแสงตะวันจนมืดมิด พวกมันส่งเสียงคำรามกึกก้อง ทรงใช้ความเมตตาเปลี่ยนศรพิษของพวกมารให้กลายเป็นดอกบัวบานร่วงหล่น พญามารวสวัตตียกทัพอสูรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เนรมิตตนให้สูงเทียมฟ้า ขี่ช้างคีรีเมฆคำรามสนั่น ท่านคือใครที่จะมาพ้นจากอำนาจของข้า พญามารตะโกนก้องสั่นสะเทือนไปทั้งสามโลก พระองค์ทรงเหยียดพระหัตถ์วางลง สัมผัสพระธรณี เป็นพยานแห่งบารมีที่สร้างมานับอเนกชาติ ทันใดนั้น แม่พระธรณีปรากฏกายขึ้นจากผืนดิน ทรงเป็นพยานแห่งบุญบารมีที่สั่งสมมานับอเนกชาติ พระนางรวบมวยผมอันยาวสลวย บีบเค้นกระแสน้ำมหาศาลมวลมหึมาที่เปลี่ยนเป็นคลื่นยักษ์ คลื่นน้ำมหาศาลซัดพากองทัพมาร อสูรกาย และช้างศึกคีรีเมฆให้จมหายไปในพริบตา เมื่อความมืดมาลาย แสงแห่งปัญญาก็สว่างวาบขึ้นเหนือสามโลก ทรงชนะทั้งมารภายในและมารภายนอก ทรงบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ กลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้จุดแสงแห่งธรรมชั่วนิรันดร์ หลังการตรัสรู้ พระพุทธองค์ประทับเสวยวิมุตติสุข ทอดพระเนตรโลกด้วยความเมตตา ทรงพิจารณาธรรมอันลึกซึ้งดั่งห้วงมหาสมุทร ทรงตัดสินใจเสด็จพุทธดำเนินมุ่งหน้าสู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เพื่อโปรดเหล่าปัญจวัคคีย์ที่เคยอุปถาก ณ ป่าใหญ่ การปฐมเทศนาได้เริ่มต้นขึ้น วงล้อแห่งธรรมถูกหมุนไปเพื่อชำระล้างจิตใจมวลมนุษย์ให้พ้นจากความมืดบอด ดวงตาเห็นธรรมบังเกิดขึ้นแก่พระโกณฑัญญะ แสงสว่างแห่งปัญญาได้จุดประกายขึ้นเป็นครั้งแรกในสังครัตนะ จากนั้นพระพุทธศาสนาก็แผ่ขยายไปไกลแสนไกล ทรงเสด็จโปรดทั้งเทพยดา อสูร และมนุษย์ทั่วทุกระแหง เส้นทางการเผยแผ่ ทรงเผชิญกับพญานาคราชที่ดุร้าย ที่พ่นไฟกรดหมายปลิดชีพผู้มาเยือน ทว่าด้วยพุทธานุภาพ พระองค์ทรงสยบพญานาคให้ละทิ้งทิฏฐิ ยอมจำนนต่อพระธรรมอันบริสุทธิ์ เหล่ายักษ์และอสูรผู้ดุร้าย ต่างพยายามขัดขวางด้วยเวทมนต์ดำอันมืดมิด ความโกรธย่อมระงับด้วยความไม่โกรธ ทรงแผ่เมตตาธรรม เปลี่ยนหัวใจที่แข็งแกร่งดังหินผาให้สงบลง พุทธปาฏิหาริย์ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ทรงโปรดทั้งอังคุลีมานผู้หลงผิด และราชาผู้ลุ่มหลงในอำนาจ พระพุทธองค์พุทธดำเนินอย่างสงบ ขณะที่อังคุลีมานที่มีพวงมาลัยนิ้ว มือวิ่งตามแต่ตามไม่ทัน ถึงเวลาเสด็จคืนทูลมาตุภูมิ กรุงกบิลพัสสุดที่เคยทอดทิ้งมา เพื่อประทานธรรมอันเป็นอมตะแด่พระประยูรญาติ ทรงแสดงปาฏิหาริย์รัตนจงกรม เสด็จบนทางจงกรมแก้วมณีในอากาศ เพื่อสยบขจัดทิฏฐิของเหล่าพระประยูรญาติผู้ถือตัว ทรงประทับนั่งเบื้องหน้าพระเจ้าสุทโธทนะ ประทานอมตะธรรม จนพระพุทธบิดาเข้าถึงกระแสแห่งพระนิพพาน กาลเวลาล่วงเลย พุทธกิจสุดท้ายมาถึง ทรงเสด็จสู่เมืองกุสินารา เพื่อประทานปัจฉิมโอวาทแก่เหล่าพุทธบริษัท สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด เมื่อพุทธสรีระสงบนิ่ง เหล่ากษัตริย์และพุทธบริษัทต่างหลั่งไหลมารวมตัวกันด้วยความอาลัย ณ เมืองกุสินารา ปาฏิหาริย์บังเกิดขึ้น เมื่อไฟที่พยายามจุดกลับไม่ติด จนกระทั่งพระมหากัสสปะเดินทางมาถึง และก้มกราบแทบพระบาท ทันใดนั้นเตโชธาตุหรือไฟทิพย์ก็ลุกโชนขึ้นเองโดยปราศจากผู้จุด แผ่รัศมีสีทองสว่างจ้าไปทั่วท้องนภา หลังไฟดับมอด สิ่งที่เหลืออยู่หาได้ใช่เถ้าถ่านธรรมดา แต่คือพระบรมสารีริกธาตุ อัญมณีแห่งธรรมที่ส่งประกายหลากสี เหล่ากษัตริย์จากแปดนครต่างยอมน้อมรับพระธรรม และแบ่งปันพระบรมสารีริกธาตุเพื่อไปประดิษฐานเป็นมิ่งขวัญแก่ชาวโลก แม้กาลเวลาจะล่วงผ่านไปนับพันปี แต่แสงสว่างแห่งปัญญาที่ทรงจุดไว้นั้น หาได้เคยดับสูญไปจากใจของผู้ศรัทธาไม่ พระธรรมคำสอนเปรียบเสมือนดวงประทีปนำทางมวลมนุษย์ให้พ้นจากพายุแห่งกิเลสและความทุกข์ยาก จากเจ้าชายที่สละลาภยศ สู่มหาบุรุษผู้พิชิตมารด้วยความเมตตา ทรงพิสูจน์แล้วว่า ใจชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการชนะใจตนเอง ตราบใดที่โลกยังคงมีเมตตา ตราบนั้นแสงธรรมจะยังคงโชติช่วงชั่วนิรันดร์ ขอความสงบสุขจงบังเกิดขึ้นแก่ทุกดวงจิต พุทธังสรณังคัจฉามิ